สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเห็นทอยจอยนะคะแต่งตัวเก๋ๆแล้วก็ใส่หมวกเท่ๆออกแนว streetwear วันนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าเรานะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ Central World ค่ะกับงาน Obsession Fashion 2012 ค่ะงานในวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาจะมีการจัด Fashion โชว์นะคะจากเสื้อผ้าแบรนด์ดังถึง 40 แบรนด์กันเลยทีเดียวแล้วก็ยังจะมีการโชว์นะคะแบบ Real Fashion Show นะคะบนเวทีถึง 360 องศาว่าแต่บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยก็ว่าได้นะคะ ที่ทางห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ได้จัดงานแฟชั่นโชว์สุดอลังการบนรันเวย์เปิดกว้างให้ได้เห็นกันทุกมุมแบบ 360 องศา พร้อมตระการตาไปด้วยเลเซอร์แสงสีเสียงและจอ LED ขนาดใหญ่รายล้อมทุกมุม งานนี้ทอยจอยและเหล่าแขกเหรื่อเซเลบคนดังๆ ที่มาร่วมงานนะคะ ต่างก็ตื่นเต้นไปกับคอลเลกชันล่าสุด Autumn Winter ของเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆ ทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์เทศถึงกว่า 40 แบรนด์ ว่าแล้วก็มาดูแฟชั่นโชว์ที่มีอยู่หลากหลายทั้ง 6 ธีมภายในงานในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
งานนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่านอกจากจะมี Fashion โชว์ที่เป็นแบบอลังการทั้งแสงสีเสียงแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะคะ เก๋ๆสำหรับ Fashion โชว์ในงานในวันนี้ด้วย ด้านหลังนี้ก็ถือได้ว่าเป็น Fashion โชว์ในสไตล์แบบทหารนั่นเองค่ะ
นอกจากธีมการแต่งตัวในสไตล์ทหารแล้วธีมคอลเลกชันอื่นๆ อีก 5 ธีมนั้นก็มีทั้งการสร้างลุคใหม่ให้ดูหรูหรา มีระดับไปกับสีสันของธีม Metallic Chic ตามต่อมาด้วยธีมที่เน้นสไตล์แบบเรียบง่ายแต่ดูโก้ Wild Wild West ธีมต่อมาก็เป็นสไตล์ Graphic Traffic เน้นเสื้อผ้าสีสันสดใสลวดลายฉูดฉาดสนุกไปกับแต่ละวันไม่มีเบื่อ ถัดมาก็เป็นธีม Match Point ที่เน้นในเรื่องของการจับคู่ match เสื้อผ้ากันให้ได้อย่างลงตัว และสุดท้ายกับธีม Proud to be Thai ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเหล่าดีไซเนอร์ไทยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของงานแฟชั่นโชว์ดีๆ เก๋ๆที่ Mango TV ของเราเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคอนเซปต์งานตลอดไปจนแสงสีเสียงนั้นจัดได้แบบอินเตอร์เหมือนนั่งดูอยู่ในรันเวย์แคทวอล์กของยุโรปกันเลยทีเดียวเธอจอยเองนะคะก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าใครกันนะ เป็นดีเจเปิดเพลงสนุกๆเร้าใจให้กับงานอีเวนต์งานนี้ สุดท้ายก็เลยตามมาเจอตัวจนได้ แหม หนุ่มคนนี้เขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะคะ หากแต่ทว่าเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับช่อง Channel V และก็ยังเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆ แต่เก๋อย่างร้านฟีดย่านสยามสแควร์ที่ทอยจอยเคยไปสัมภาษณ์แล้วก็พาไปชมเมนูเด็ดๆของร้านเขากันมาแล้วนั่นเองค่ะ และท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความอลังการสุดเจ๋งของการจัดระบบแสงสีเสียงของอีเวนต์ในงานนี้กันแล้วทอยจอยก็ยังสืบมาจนได้อีกแหละนะคะ ว่าเป็นบริษัทดังที่ดูในเรื่องเวทีแสงสีเสียงให้กับการประกวดนักร้องของ KPN กันอีกด้วย แหมถึงว่าทำไมทอยจอยถึงได้มีเซนส์แล้วก็รู้สึกได้ถึงความเป็นมืออาชีพเทียบได้กับระดับอินเตอร์เลยนะคะเนี่ย Akkarach คงปานถ่ายภาพกนกบานมณีแสงสาครแมงโก้ทีวีรายงานค่ะ